สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันกับแนวทางตำลาวเนาะ มาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ หลายๆ ท่านนะคะที่รอสูตรหลานอยู่ยังไม่มานะคะ ยังไม่กระเตื้อง ยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ถ้ามาแล้วเดี๋ยวแอดรีบลงให้นะคะ ไม่มีกักแน่นอนนะคะ แนวทางจะสิกักไว้หยังเนาะ <laughs> ดวงไผดวงมันค่ะ ไผมีอันนี้ก็จัดโลดค่ะ บ่มีกักค่ะ แต่ว่ายังไม่มานะคะ จะให้แอดไปถาม แอดก็ไม่ถามนะคะ ไม่มีสอบถาม ไม่มีเร่งนะคะ ก็รอเขาให้เองละค่ะทุกคน อันนี้นะคะแอดก็เอามาให้ดูนะคะ เผื่อ FC นะคะ ที่ผ่านไปผ่านมายังไม่เห็นเนาะว่าเรามีดับนะคะ มีคู่ดับไม่มาด้วยกันนะคะ บนกับล่างนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ ไม่ได้ทำคลิปแยกเลยนะคะ ก็จะมีแต่ FC นะคะ FC เก่าๆ เนาะ ส่วนมากที่จะรู้นะคะว่ามีตัวนี้นะคะ แอดก็ลืมนะคะ ลืมเนาะ อันนี้ก็เลยลองทำดูนะคะ เผื่อเรียกแขกค่ะ <laughs> เรียกแขกมาด่า โอ้ ขออภัยนะคะ งวดก่อนนี่ไม่น่าหลุดเลยเนาะ ดับของเรานะคะ เบลอมากเลยนะคะทุกคน อันติ๊กถืก ติ๊กถืก FC ว่าถืกจังใดว่าซั่น ตัดถิ่มแล้วว่าซั่น โอ้ย ดับชนเด่นนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ ดับชนเด่นเลือกเด่นนะคะ โดยเฉพาะเด่นที่ชนกันกับสูตรหลานนะคะ สูตรหลานหรือว่าเด่นนะคะ ที่มันเป็นตัวชนนะคะ ตัวชนเด่นบนหลานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะคะ ถ้าเป็นดับบนนะคะ ถ้าเป็นดับบนไปชนกับเด่นหลานนะคะ อยากให้ยึดไว้หน่อยนะคะ หรือเป็นตัวกันไว้หน่อยก็ดีนะคะทุกคน โอ้ พอนางเจาะมาอย่างนี้นะคะ โอ้ แอดละ FC หลายท่านเลยนะคะ บอกว่าตัดถิ่มว่าซั่น ป๊าดติโถ ชนกันกับเจ้าแม่กล้าตัดถิ่มวะนี่ โอ้ย แอดเหลือใจคักจ้ะ กล้าตัดถิ่มค่ะ <laughs> โอ้ เจ้าแม่เจาะ 06 เลย กล้าตัดถิ่มได้จังใดวะ เก่งขนาดเลย FC ข่อย อัจฉริยะ อ่ะ สู้ๆ นะคะ แอดก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ตัวไหนหลุดเราก็ว่าหลุดนะคะ ไม่มีแก้ไข ไม่มีไอ้นี่นะคะ ก็ขออภัยเด้อจ้ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เลขดับนะคะ ส่วนตัวนะคะ เจ้าของสูตรก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ แอดจะใช้เฉพาะหลักร้อยนะคะ แอดชอบหลักร้อย แล้วก็ดับคู่ก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะ งวดไหนเสียวก็ไม่ใช้นะคะ แล้วแอดก็จะใช้ 10 ล่างนะคะ 10 ล่างของแอดนะคะ 10 ล่างแล้วก็เป็นหน่วยบน แต่ว่าหน่วยบนนี่มันดันมาชนกับของหลานนะคะ แต่ว่าหลัก 10 นี่ หลัก 10 นี่แอดไม่ค่อยชอบค่ะ ดับหลัก 10 นะคะ 10 บนนะคะ หมายถึงดับ 10 บนนะคะ ส่วนตัวนะคะ แอดไม่ค่อยชอบค่ะ แอดไม่ค่อยชอบดับบน แอดกลัวมันเนี่ย อย่างเงี้ยแหละค่ะ กลัวมันพาตายนะคะทุกคน เพราะว่าบางทีมันดับก็จริงนะคะ บางทีมันดับแต่ว่ามันอาจจะเป็นสลับตำแหน่งนะคะ มันจะได้คู่โต๊ดนะคะ มันก็เลยยากนิดนึงนะคะ สำหรับบนนะคะ บางทีมันอาจจะดับหลักหน่วยก็จริงนะคะ แต่ว่าหลักสิบหรือว่าหลักร้อยมันเดินนะคะ เราจะตัดทิ้งไม่ได้นะคะทุกคน เราก็จะตัดทิ้งไม่ได้นะคะ บางทีนะคะ แล้วก็ต้องโดยเฉพาะชนเนาะ ชนเด่นหลายๆ อาจารย์นะคะ เอาไปดูเป็นแนวทางก็ว่ากันไปตามแนวทางนะคะ ทุกคน ก็หลุดไปเนาะ แต่อันนี้นะคะเรามาให้ดูนะคะ ดับคู่ของเรานะคะ ก็อยากจะดับอยู่นะคะ อาจจะนานๆ ทีนะคะ อาจจะหลุดทีหนึ่งนะคะ แต่ก็เป็นรอบที่แจ็คพอตตลอดเลยนะคะ โอ้ย บัดข่อยสิได้ มาเจอดับเจ้าอีกแล้วว่าซั่น บันเทิงเลยบาดนี้นะคะ เวลาลุ้นเลขดับหลุดนะคะ จะบันเทิงหน่อยนะคะ บันเทิงหน่อย แต่ FC ก็ไม่เคยเข็ดนะคะ ไม่เคยเข็ดสักทีนะคะ แอดก็บ่ฮู้คือกัน มักค่ะ ผู้ลางคนเพิ่นก็มักเนาะ มักเลขดับมากมาก แต่เวลาที่มันเวลามันไม่หลุดนี่มันลดต้นทุนได้เยอะนะคะ ลดต้นทุนได้เยอะนี่ แอดชอบสูตรนี้นะคะ เด่น ดับ 10 ล่างนี่ชอบชอบ ช่วงนี้เดินดีมากเลยนะคะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเจอกันในชุดสรุปนะคะ เจอกันในชุดสรุป แนวทางเจ้าแม่มาก็เดี๋ยวลงให้นะคะ เจอกันในชุดสรุปนะคะ ก็รอจนเย็นนะคะ ถ้ามีแอดก็ลงในชุดสรุปให้เลยนะคะ ลงในชุดสรุป เพราะว่าแอดก็จะทำชุดสรุปของแอด แอดก็รอเช่นเดียวกันนะคะ ไปไม่ได้ค่ะ การจราจรติดขัดนะคะ การจราจรอัมพฤกษ์อัมพาตอีกแล้วนะคะ มันเดือนอีหยังเดือนนี้ เอาเดือน 7 เนาะ เอาวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 ว้าย เดี๋ยวก็วันเกิดนางแล้วนี่ แป๊บเดียวเองนะคะทุกคน แป๊บเดียวเองเนาะ เอานี่นะคะ สู้ๆ นะคะ ไปกันต่อนะคะทุกคนเนาะ ถ้ามาก็เดี๋ยวรีบลงให้นะคะ ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าไม่มานะคะ เจอกันในชุดสรุปนู่นละค่ะ เพราะว่าแอดก็รอนะคะ ข่อยสิสรุป แต่ข่อยสรุปบ่ได้ว่าติ อ้าว ได้เท่าใดเฮาก็เอาเท่านั้นแล้วค่ะ ว่ากันไปนะ มันเดือนอีหยัง เขาสอบอยู่บ่คะ เอา เขาเฮ็ดงานกงงานกลุ่มอีหยังอยู่บ่เฮ้ย เอา มันเดือนอีหยังนี่ มันใกล้สอบใกล้ปิดเทอมแล้วบ่ <laughs> ใกล้ปิดเทอมอีกแล้วบ่จ๊ะ เอามาดูนะคะ ดับนะคะ หกคู่ หกคู่ล่างนะคะ หกคู่ล่าง หกคู่บนนะคะ ไม่มาด้วยกัน กำลังทำนะคะ ก็เลยอัดคลิปให้ทุกคนดูนะคะ เผื่อ FC นะคะ อยากดูเป็นแนวทางนะคะ เรียกแขก เนี่ยว่าเรียกแขก ให้แอดเรียกแขกสักกันแหน่ ห่วย FC ก็ได้ <laughs> 789 นะคะ 78 กำลังทำแนวทางนะคะ กำลังทำแนวทางนะคะ รอเจ้าแม่นะคะ รอเจ้าแม่มาแล้วก็จะสรุปนะคะ ข่อยเฮ็ดสรุปบ่ได้ละ หกคู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ งวดนี้คือ 789 นะคะ 7887 นะคะ 8998 นะคะ 7998 97 นะคะ แต่ถ้ามันมาก็ตัวใครตัวมันนะคะ แต่ถ้ามันมานะคะ ก็ตัวใครตัวมัน ต้องรอดูละค่ะ เจ้าแม่มาตัวไหนนะคะ เจ้าแม่มาตัวไหน ถ้าเจ้าแม่มีตัวนี้ก็อย่าไปตัดถิ่มเด้อ <laughs> ไม่รู้นะคะ มายังไงอะไรยังไงนะคะ คู่บนยังไม่ได้ทำค่ะ เรียกแขกซะก่อน กำลังสิเฮ็ดบน เรียกแขกแป๊บนึงว่าซั่น แอดก็เลยนี่ละค่ะ นี่นะคะ ได้อย่างนี้นะคะ ก็ดับอยู่ไหมแอดว่าซั่น แอดก็ไม่ได้ทำสถิติเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่สมุดหมดนู่นก็ไม่ได้ทำสถิติเลยนะคะ ขี้คร้าน <laughs> เอ้า เวลาทำสถิติบางคนเพิ่นก็แบบ โอ้ย ไม่ต้องเอามาให้ดูหรอก มันรก เพิ่นว่า เอ้า แอดก็เลย เออ แอดก็เลยเซาเฮ็ดเลย บ่เฮ็ดสถิติเลยบาดนี้ ก็นานๆทีนะคะ จะหลุดนะคะ จะหลุดค่ะ นานๆ มีหลุดอยู่นะคะ มีหลุดแต่ว่านานค่ะ นานๆครั้ง นาน นานจนลืมจนจำไม่ได้นะคะ พอมันหลุดมันก็ โอ้ บันเทิงหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะหลุดนะคะ เนาะ อ้าว ดับอยู่มาทุกงวดนะคะ เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะหลุดนะคะ ก็บันเทิงไปละค่ะ เรียบร้อยมาตัวเน้นซะด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ว้าย ตัวไผตัวมันละค่ะ ถ้ามันมานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ นี่เนาะ เป็นแนวทางคู่ดับค่ะ คู่ดับนะคะ มีทั้งรัฐบาลไทยนะคะ แล้วก็ลาวพัฒนานะคะ ก็อยากจะเอาอยู่อยู่นะคะ ลาวพัฒนานี่นานๆเลยนะคะ นานจนจำไม่ได้นะคะ แต่รัฐบาลไทยนี่ขอเถอะอย่าหลุดค่ะ รัฐบาลไทยนี่อย่าให้มันหลุดเลยนะคะ ตายแล้วข้อย ถ้าหลุดนี่ข้อยถืกด่าเตะแท้ ก็ขอให้อย่าให้หลุดนั่นแหละค่ะ มีแต่เข้านี่แหละค่ะ มีแต่ดับเอาอยู่เนาะ จะได้ช่วย FC ลดต้นทุนนะคะ ก็พอไปวัดไปวาได้ แอดมีทั้งดับคู่นะคะ มีคู่ดับทั้งบนแล้วก็คู่ดับทั้งล่างเด้อจ้ะ อ้าว อันนี้เอามาเรียกแขกค่ะ เอามาให้ FC นะคะ ที่ผ่านไปผ่านมา เอ้า มีอันนี้ด้วยเหรอแอด ทำไมไม่รู้ว่าซั่น โอ้โห เดี๋ยวจังได้แอดบ่ได้อัดคลิปจักเทื่อเนาะ ลืมค่ะ เอานี่นะคะ เดี๋ยวรอแนวทางเจ้าแม่นะคะ เจอกันในชุดสรุปนะคะ ถ้ามาเดี๋ยวแอดลงให้ในชุดสรุปเลยนะคะ ชุดสรุปเย็นนี้นะคะ ยังไม่มีนะ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ ยังไม่มาค่ะ ยังไม่มานะคะ ยังไม่มี เงียบกริบค่ะ เอาดีแล้วล่ะ ให้ข้อยหายใจหายคอซะก่อน ถ้ามีแล้วเดี๋ยวรีบอัดคลิปให้นะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า